ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพยาบังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง Line หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้นำเอาเกี่ยวกับ วัตถุมงคลหรือว่า เครื่องรางต่างๆนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นมีดปากกาสลิกา หรือว่าจะเป็นมีดด้ามงาฝักงาด้ามงาฝักไม้ต่างๆนะครับนะก็ล้วนแต่ว่าเป็น ของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ เช่นหลวงพ่อเดิมนะครับนะหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกล้วยแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะผมก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายนะครับนะ เกี่ยวกับมีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับนะของเรามาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่จะได้นำเอาเป็น มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้นะที่ด้ามโผล่ออกมาอยู่เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยดีกว่านะครับนะ ก็หลักๆนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอก็ ต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับเครื่องรางหรือวัตถุมงคลต่างๆนะครับของครูบาอาจารย์นะครับนะ ในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับต้องการมาทำ หรือว่าการเผยแพร่นะครับนะ หรือตัวผมเองเนี่ยก็ได้ขออนุญาตนะครับนะเข้ามาเป็นสื่อกลางนะที่จะนำเอาเกี่ยวกับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับนะ มา ให้ท่านได้รับชมว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีนะครับได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะก่อนที่เราจะไป ชมในส่วนของ ภายในนะครับก็มาดูในส่วนของภายนอกนะ พูดถึงหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับก็เป็น พระอีกองค์หนึ่งต้องถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความ เมตตานะครับนะ ให้กับศิษยานุศิษย์นะครับนะเป็นอย่างสูงนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะที่สำคัญนั้นเป็น พระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะก็เรียกว่าไม่ได้เป็นสองรองใครนะ มีดเล่มนี้นะครับก็เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะของหลวงพ่อรุ่งนะครับนะวัดหนองสีนวลนะของเรานะครับนะ ก็ เฉพาะใบก็อยู่ประมาณ5นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วประมาณนี้นะ นะครับนะพูดถึงมีดเล่มนี้ก็ เรียกว่าเต็มไปด้วยนะครับนะเต็มไปด้วยความ เก่านะ เต็มไปด้วยความเก่านะครับนะก็ จากที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็ คงจะพอที่จะสรุปกันได้นะครับว่ามีด เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ ที่สำคัญหลวงพ่อรุ่งนั้นก็ถือว่าท่านเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะครับในการที่จะสร้างมีดต้องเรียกว่า ทำมีดก่อนใครๆนะครับนะในเขตอำเภอตาคลีว่ากันง่ายนะครับก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะ ก็แต่ถ้าพูดถึงมีดหลวงพ่อรุ่งนั้นนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมก็ถือว่ามี จำนวนเพียงน้อยนิดนะครับนะมีจำนวนเพียงน้อยนิดนะถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมนะ ก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อรุ่งนั้นก็คือ ท่านได้มรณภาพก่อนหลวงพ่อเดิมนะ ไปนานพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ท่านดูจากหวายนะครับนะ พิจารณากันจากหวายนะ หวายก็จะมีความเก่านะครับนะ เรียกว่า ไม่รู้จะเก่ายังไงว่ากันง่ายนะครับนะก็อันดับแรกให้มาพิจารณาถึงความเก่านะ ของ ไม่ว่าจะเป็นความเก่าของไม้นะครับฝักหรือว่าจะเป็นความเก่าของหวายนะ นี่นะครับนะผมเองก็ จริงๆไม่อยากจะไปบอกนะครับว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับต้องการให้ทุกท่านเนี่ยลอง เข้ามาเขาเรียกว่าวิเคราะห์เจาะลึกดูด้วยมุมมองด้วย จริตของท่านดีกว่านะ ต่อให้ผมบอกว่าดีแค่ไหนนะครับอย่างไรบางท่านก็บอกว่าไม่ใช่บางท่านก็บอกไม่ดีนะ นะครับลองดูนะครับลองดูนะ เพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ในทุกคลิปทุกวิดีโอก็ต้องการที่จะนำเอา เขาเรียกว่าความ เก่าหรือว่าความเป็นธรรมชาตินะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดชายธงนะเป็นมีดชายธงนะครับนะพอชักใบออกมาแล้วก็ จะเห็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นเสมานะครับเสมาเปลวเพลิงนะจะเป็นเสมาเต็มใบนะครับนะ นี่คือเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งก็จะมีลักษณะที่ เขาเรียกมีความโดดเด่นนะครับมีเป็นเอกลักษณ์ก็คือไม่เหมือนใครนะ พูดถึงเอกลักษณ์นะครับที่ไม่เหมือนใครก็ต้องบอกว่านะครับนะบนสันมีดนี่ก็จะส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีตะกรุดนะ ถ้าเป็นมีดเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดโทนนะหรือเป็นมีดขนาดใหญ่ก็มีตะกรุดโทนเหมือนกันนะ มี3กษัตริย์บ้างมี5 7 9 ดอกอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะมีตะกรุดฝังไว้บนสันมีดนี่ทั้งหมด9ดอกนะ ทั้งหมด9ดอกที่สำคัญนั้นสันมีดนะครับเรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะ ก็จะไม่เหมือนใครนะครับถ้าเป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนั้น มีเอกลักษณ์นะครับนะ ก็เรียกว่า มีความเป็นพิเศษนะครับยิ่งกว่ามีดใครๆต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับส่วนใหญ่คนที่ทำมีดนะครับครูบาอาจารย์ก็ไม่อยากที่จะต้องไป เรียกว่าทับลายกันนะไปทับแบบกันนะครับนะ มีดหลวงพ่อเดิมท่านก็จะสร้างในรูปแบบของท่านนะ ส่วนหลวงพ่อรุ่งนี่ก็นะครับท่านสร้างมาในลักษณะแบบนี้นะครับนะ บางท่านถามผมมาว่านะครับมีไหมบางเล่มที่ไม่ได้ฝังตะกรุดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะเรียนตรงๆว่ามีนะครับนะ แต่ถ้าไม่มีตะกรุดนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอกกระบาดหรือว่าจะเป็นตอกขีดนะครับนะเอาไว้บนสันมีดนะ ก็จะมีนะครับบางรุ่นนะบางรุ่นนะอันนี้ก็ ฝากเอาไว้นะครับนะ เอาล่ะนะครับลองมาดูนะครับพิจารณาผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับนะในแต่ละคลิปนะช่วงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณสัก10กว่านาทีนะ หรือไม่ผมก็จะเปิดเขาเรียกว่า เพลงนะครับใน TikTok นะ ที่จะมาเขาเรียกว่าประกอบในการที่จะ ดูมีดนะครับนะให้ท่านได้ชมมีดนะครับนะหรือว่าจะเป็นบทพระคาถาต่างๆนะครับนะ จากของครูบาอาจารย์นะครับนะหลายๆท่านนะต้องบอกว่างั้นนะครับนะเป็น เสียงประกอบไปนะแต่หลักๆก็คือต้องการให้ท่านได้ชมมีดนะครับนะ พูดถึงนะครับการชมมีดแล้วก็นะ ใบนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนใหญ่ๆที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้นะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของด้ามนี่แหละนะ นะครับนะจะเป็นในส่วนของด้ามนะ แล้วก็หนึ่งจะเป็นในส่วนของฝักนะครับสองจะเป็นในส่วนของด้ามและสามนั้นจะเป็นในส่วนของใบนะ พูดถึงฝักนะครับก็ มาชมความเก่านะครับนะของมีดเล่มนี้นะครับนะก็เรียกว่ามีความเก่าจริงๆนะเก่ามากจริงๆว่ากันง่ายนะครับนะไม้ก็ แห้งจนผุนะ เรียกว่าเบาหว่องเลยทีเดียวนะครับนะอันนี้ก็ ให้ท่านลองพิจารณาดูนะครับนะผมเองก็จะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมีดนั้นก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการนะเขาเรียกว่าคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงผมนะครับมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับนะส่วน ท่านผู้ชมนั้นจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็ อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะ เขาจึงมีความคำกล่าวไว้ว่านะครับนะก็คือ2คนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนนั้นที่เขามีสายตาที่แหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ อันนี้ก็อยู่เป็นเรื่องของการมองนะ เขาจึงบอกว่าคนจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ นอกจากมองเห็นแล้วนะครับเมื่อมองเห็นแล้วเนี่ยก็ คนที่จะเลือกนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมีดก็ดีจะเป็นเลือดสิ่งของอะไรต่างๆก็ดีนะครับนะถ้าเราต้องการเลือกไปไว้ในครอบครองนี่ก็ ไม่ใช่ใครเลือกหรอกนะครับนะตัวเราเนี่ยแหละนะครับต้องเป็นผู้เลือกนะ เมื่อเห็นว่าดีแล้วท่านต้องเลือกก็เรียกว่าเลือกสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับไปใช้งานนะ จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าเขามีสิ่งเลวบ้างนั้นก็ช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย และจงมองหาสิ่งดีๆเพียงส่วนเดียวอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงนะครับนะประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะมาวิเคราะห์เจาะลึกด้วยความเก่าความเป็นธรรมชาติของผิวเหล็กเนื้อเหล็กนะ ถ้าพูดถึงมีดชายธงนี่ก็จะเป็นมีดที่เรียกว่าหาไม่ได้ง่ายๆสักเท่าไหร่นะครับนะเป็นมีดที่หาได้ยากนะ วันนี้เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนิดหน่อยนะครับนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านสงสัยตรงไหนท่านติดตรงไหน นะครับนะอยากจะติดต่อสอบถาม ตรงไหนอย่างไรก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็ติดต่อนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะ พูดถึงเหล็กนะครับก็ เก่าจนไม่รู้จะเรียกว่าเก่ายังไงนะ นี่นะครับผมพยายามจะวางนิ่งๆนะครับนะวางนิ่งๆให้ท่านได้ เห็นนะ นี่นะครับก็ มีตอกอักขระนะครับนะเอาไว้นะตอกคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้นะครับนะด้านนี้นะ เป็น มีดที่เก่าแก่นะครับในยุคโบราณนะ ส่วนด้ามนะครับนะ ก็จะเป็นด้ามไม้นะครับนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะเป็นไม้เนื้อแข็งนะและกันนะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารต่างๆนะ ได้บรรจุเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดหรือผงต่างๆนะครับนะ ก็จะถูกบรรจุนะครับเอาไว้ที่กันเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะ นี่ก็นะครับถือว่า เป็นมีดที่ หาได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะโดยเฉพาะมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อ เดิมนั้นถือว่ามีเพียงน้อยนิดนะครับนะมีเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะ ก็เป็นว่าอย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะก็ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะ นี่ก็มาให้ท่านได้ดูนะครับนะ จะเป็นด้ามจะเป็นฝักจะเป็นใบก็ตามนะครับนะให้มา วิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่14กับ15วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับก็สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านชมแล้ว หากท่านเห็นดูว่าดูมันนะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นนะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะด้วยกัน ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือหากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่านติดตรงไหนนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับนะหากติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับนะให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 329 1496 เบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ